กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ True Insider Weekend นะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของเวทีล่าฝันนะฮะซึ่งถือกำเนิดเป็นเวทีแรกในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นเวทีที่ยังมีอายุยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ ผลิตนักล่าฝันที่มีคุณภาพป้อนสู่วงการบันเทิงอย่างมากมายนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้น Academy Fantasia ครับ แล้ววันนี้ 4 ตัวแทนนะครับจากทั้งหมด100กว่าชีวิตนะครับ AF ทุกรุ่นมานั่งอยู่ที่นี่เพื่อที่จะพูดถึงเรื่องของคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับผม
We Fun มันเฟิร์ม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อยากจะให้พูดถึงมันหน่อยอ่ะใครดีใครดี
อ่ะ
ก็
ทำได้
AF Reunion Concert นะครับ We Fun มันเฟิร์มก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยที่
ครับครับ
อืม
เราก็จะเป็นเหมือน Reunion นี่แหละ ก็จะรวบรวมมานักล่าฝันตั้งแต่รุ่น
ครับ
AF1 จนถึง AF11 แล้วก็มารวมกันแล้วก็ทุกคนก็จะมาขึ้นคอนเสิร์ตกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว
มันถึงวาระของมันเพราะว่ามันนานเหลือเกินที่จะแบบหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงรุ่นเก่าๆ
ครับ
ใช
ที่แบบว่า
่
ไม่ได้เจอกันนานและหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เลยรวมตัวกันเพื่อให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
รวมตัวกี่คนคะ
ประมาณ
น่าจะ
ประมาณ
130 ชีวิตค่ะ
130กว่าคนเลยครับ
โอ้โห
เพราะว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีประมาณแบบ 10กว่าคนอะไรเงี้ยซึ่ง 11รุ่นก็โอ้โหก็ร้อยเกือบ130กว่าคนอะไรเงี้ย
ร้อยกว่าคน ใช่ใช่ ใช่
นี่ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่โตมากเลยนะคะ
ครับ เฮ้ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะเคยมีแล้ว
ในโลกได้มั้ง ใช่ในโลก
ผมว่าที่เนี่ยเวทีนี้ artist เยอะที่สุดแล้ว
ใช่
ถ้าเกิดสมมุติว่านึกย้อนไปในยุคคลาสสิกเลยสมัยก่อนนะ We Are the World ก็ไม่ถึง100 นะ
ไม่
อืม
ไม่ถึง
ถึง ต้องอยู่ใน Guinness Book of Record แน่ๆใช่
คอนเสิร์ตใหญ่ๆ จริงๆมันน่าจะมีนะได้ไหม
ฮะ
มีการติดต่อ
น่าจะ
Guinness Book ไว้มั้งไหม
โอ้
ควรจะ
ซึ่งจริงๆว่าก่อนที่จะมีคอนเสิร์ต
น่าสนใจนะ
เออ
ใหญ่ครั้งนี้เนี่ยมันเคยมีมาแล้วเมื่อ3ปีที่แล้วตอนนั้นมี 8รุ่น
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง8รุ่นเนี่ยคนก็จะมายังไม่ถึงหลักร้อยฮะ
อ่า
ตอนนี้มันดำเนินมาถึง11รุ่นพอรวมกันอีกทีมันเลยเกินทะลุไปเป็น 100กว่าคน
เกิน 100กว่าคนแล้ว
ใช่
โอ้โห
ใช่
ยิ่งใหญ่
อืม
ยิ่งใหญ่
จริงๆนะครับ
ค่ะ พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีใครจะมาบ้าง
อืม
นี่
มีแขกรับเชิญไหม
เอาไล่มาตั้งแต่ F1 เลยมะ
ไฮไลท์เลยเนาะ F1 เลยนะก็
ไล่กันมาไล่กันมา
อ่า
พี่ออฟปองศักดิ์
อ่าพี่ปอง
แล้วก็พี่วิทย์
พี่วิทย์ อ่าพี่ซีแน
ครับ
พี่ซีแนมพี่จีน
มพี่จีนอะไรเงี้ยมาหมดเลยค่ะ
อ๋อตัวจี๊ด
ใช่
พวกนี้
รุ่นหนึ่งถ้าจำอยู่รุ่นหนึ่งมาครบ
มาครบเลย
น่าจะมาครบ
ออกมาครบ
ครับครับ
AF2 ก็จะเป็น
ก็จะมีพี่ว่านธนกฤษม
อ่า
ครับ
า
พี
พี่พัชช่า
พี่ประชาอยู่แล้ว
ใช่ อ่าใช่
ใช่
ครับหลายๆคน
จำชื่อหมดเลยได้ไหม
จริงๆถ้าให้ไล่จริงๆก็พอไหวอยู่
ไฮไลท์นี่คือแบบ
เหรอ
ใช่ครับแล้ว
นี่จริงๆแล้วเนี่ยรู้จักกันทุกรุ่นทุกคนไหมฮะถามจริงๆ
จริงๆเราคือหลายๆคนอาจจะมองว่า AF สนิทกันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันมีกรุ๊ปไลน์ที่แชทกัน
อ่ะ
all the time
100 กว่าคนในกลุ่มนี้
คุยกันแบบ ใช่ค่ะคุยกันแบบว่า
โอ้โห
มันจะมีห้องแห่งความลับอะไรด้วย
อ่านไม่ทันอ่ะ ห้องแห่งความลับ
ใช่
เฮ้ยอันนี้ความลับ
อะไร
ความลับด้วยเหรอ
จริง อันนี้ไม่เคยบอกใคร
คนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ห้องแห่งความลับเหรอ
ชวนด้วย
ใช่มันจะมีห้องแห่งความลับ
ห้องแห่งความลับ ค่ะ
แล้วมันจะเป็นความลับได้ยังไงในเมื่อมันมีคนอยู่ในนั้นมากมายอ่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าพี่น้องคุยกันมีอะไรแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงบางคน พี่น้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือถ้าเกิดจะเข้ามาในห้องนี้ต้องรับเงื่อนไขให้ได้เลย มันอาจจะมีอะไรดังๆบ้าง
ใช่ครับมัน dark มากค
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ใช่พี่คุณเข้าใจถูกต้องเลยครับพี่
ไหนยกตัวอย่างหน่อยยกตัวอย่างนะครับ
dark เลยใช่ไหม
ภูมิอยู่ไหมอยู่ในห้องนี้ยัง
ยัง อันนี้เพิ่งออกมา
อันนี้เพิ่งมา
อันนี้เพิ่งออกมา
อ๋อใครอยู่ในห้องนี้บ้างยกมือ
ทั้งสามคน
มีทั้งสามคน
ทั้งสามคน
ฮะแล้วมันจะมีห้องอื่นๆอีกฮะมันจะมีห้องเรืองเมือง
แยกแตกกันไป
โอ้ย
เดี๋ยวห้องเรืองเมือง
เป็นเฮ้
มีห้องเริงเมืองด้วย
คืออะไรอ่ะ
ยทำไมชื่อมันเหมือนพวกนึกถึงอีพริ้งคนเริงเมือง
เป็นห้องแบบ
มันยังไงมันสนุกยังไงมันเริงยังไง
ห้องที่ dark กว่าห้องความลับ
ใช่
เอาดากว่า
เนาะ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
พอไหม
ก็แต่รวมไว้หลายรุ่นมากรวมไว้หลาย
พอไหม
คือพอจะเล่าได้ไหมน้ำจิ้มว่าอะไรที่มัน
รุ่นมาก
dark น้อยสุดแล้วออกทีวีได้อะเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ก็จะเป็นการแชร์รูปต่างๆกระแสโซ
ใช่
โอเค
เชียลโอเค
หรือไม่บางทีก็
โอเค
หรือไม่ก็
นึกออกแล้ว
แต่ soft สุดเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนอะไรเฮ้ยไปกินหมูกระทะกัน
ฮะ
ชวนกัน
อ๋อ
ใครว่างมาก็มานะเดี๋ยวไปที่นี่ที่นี่กี่โมงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยใครได้อ่านใครว่างก็คือมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
เป็นรูปพ่อค้าหมูกระทะ อยู่ในห้องแห่งความลับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วมันรับยังไงอ่ะไปกินหมูกระทะ
จีนี่ก็ไม่ get เลยเดี๋ยวไม่ขยายดีกว่า
ก็เปรียบเปรย
เอาเป็นว่าเราละเอาไว้ตรงนั้นดีกว่านะฮะมากลับมาเรื่องคอนเสิร์ตกันบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะครับอยากจะให้ติดก็ได้พูดหน่อยว่าตอนนี้คอนเสิร์ตนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคนดูไปถึงแล้วเขาจะเจอกับอะไรบ้างแล้วเขาจะได้ชมอะไรที่มันน่าจะเป็นไฮไลท์สุดๆ
อืม
ที่แน่ๆเลยคือถ้าพูดกันอีกครั้งหนึ่งคือเป็นการรวมตัวกันของพวกเราทั้งหมด
ครับ ครับ
ค่ะ
มันจะมีโชว์ part ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
part ร้อง
อืม
รวมคนร้องเอาไว้
อืม
รวมคนเต้นไว้อีกโชว์หนึ่ง
อื ม
รวมคู่จิ้น
อืม
เป็นโชว์ออกมาหรือว่าจะเป็นโชว์พิเศษของแต่ละรุ่น
ครับ
รุ่นหนึ่งจะมีโชว์หนึ่งโชว์เต็มๆให้แบบให้หายคิดถึงกันแน่นอนซึ่ง
อ๋อ
ใช่
เมื่อย้อนกลับไปในการรวมตัวกันครั้งก่อนๆเมื่อหลายๆปีก่อนครับมันจะไม่ค่อยมีโชว์ประจำรุ่น
อืม
อย่างเช่นแบบรุ่นหนึ่งมาโชว์หนึ่งเพลงรุ่นสองโชว์หนึ่งเพลงแต่คราวนี้ทุกรุ่นจะได้ขึ้นโชว์
ทุกรุ่นมีของตัวเอง
ค่ะ
แบบคนละหนึ่งเพลง
ไม่ใช่ว่าเราจะฟัง100เพลงใช่ไหมคะ
แต่ก็มีหลายสิบอยู่
เฮ้ยคง
ก็หลายเยอะอยู่นะก็
หลายสิบ
นั่นน่ะ
หลายเยอะ
แต่ว่าเพราะ
สิ
อยู่
ถ้าเกิดจะมาร้องเดี่ยวคนละเพลงนี่ผมว่าคอนเสิร์ตนี้ต้องมี 4-5 ชั่วโมงแน่นอนนะ
น่า แน่นอนค่ะ
แน่นอน
มันคงอาจจะยาวเกินไปหน่อยนะฮะ
ทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะ
ครับอยากจะให้ พูดถึงรุ่นของตัวเองอังกฤษก่อนก็ได้นะครับว่ารุ่น6นี่มีทีเด็ดยังไงมั่ง
ครับ แต่รุ่นกิกกับแอนรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
ทีเด็ดก็ถ้าเป็นโชว์รุ่น
อ่า
มันจะเป็นภาพของภาพในวันเก่าๆที่เราตอนเราอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
จะเป็นโชว์หนึ่งที่ week หนึ่งที่หลายคนก็คงจะจำได้ซึ่งรุ่น6พิเศษตรงที่โชว์ week นั้นน่ะไม่เคยมีเป็นโจทย์เพลงนี้ในรุ่นไหนเลย
ใช่
บอกได้แค่นี้บอกได้แค่นี้
แต่เราไม่บอกว่าอะไรต้องไปรอดูกันค่ะ
แล้วของต้นล่ะ
อ่า
ของต้นรุ่น8นะครับรุ่น
อืม
ฮะ
8ของต้นเนี่ยก็คือจะมีสโลแกนว่า
ครับ
เป็นรุ่นสีสันแห่งคุณภาพแล้วก็เป็นรุ่นที่ร้ายกาจอันนี้เราจะมีกิมมิคของเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา
เอฟแบบไร้กาจ
แบบร้ายกาจก็คือเราก็จะมีโชว์ที่นี่แหละก็คือจะเป็นการบ่งบอกถึงแบบเอกลักษณ์ถึง
รายการ
ครับ
ลักษณะของรุ่นเราที่ว่าคนพอฟังเพลงเหล่านี้ก็จะต้องโอเคนี่แหละเหมาะที่จะเป็นรุ่น8แล้วแต่จะเป็นเพลงอะไรก็ต้องไปติดตามดูอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
แล้วภูมิ
ของผมรุ่น 11 ครับรุ่นน้องสุด
ครับ
เบบีสุด
น้องเล็กน้องเล็ก ก็ในแต่ละรุ่นก็จะหยิบเพลงที่เหมือนกับว่าเป็นการพอฟังปุ๊บแล้วจะนึกถึงรุ่นนั้นใน
นึกถึง
อืม
ค่ะ
ทุกๆรุ่นเนี้ยครับของเรารุ่น 11 ก็จะเป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาล่าสุด
ครับ
ก็ confirm ว่าใหม่แล้วก็สดแล้วก็ซิง
เออ
แหมเน้นซิงแล้วเกิน
ยอมไม่ได้นะยอม
เล่นความสดอย่าง
จ้า
เกลียดคำว่าซิง
นี้
เน้นซิงแล้วเกินสัมภาษณ์ทุกที่ซิงหมด
เน้นมาก
ซิงตลอด
รุ่น 11 นี่เรียกว่าจับตรงไหนก็ตึงตรงนั้น
เรียกว่าสดยิ่งกว่าปลาอีก
ว่ากันไปถ้าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆแล้วไปดูความสดความซิงของเขาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวภูมิโชว์แรกเลย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะว่ารุ่น 11 เขามีดียังไงกันนะครับเดี๋ยวฟังโชว์จากภูมิเลยนะฮะแล้วก็พักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับพวกเขาต่อกันครับใน True Insider Weekend สักครู่เดียวครับ
Yeah โอ้โห ไปร้านกาแฟที่สองเราคุ้นเคย ก็เผลอไปหยิบแก้วมาสองใบ Yeah ถนนที่เดินก็ไม่ชินเท่าไหร ข้างข้างกายนี้ไม่มีเธอ อยากรู้ ว่าเธอมีใครบ้างไหมตอนนี้ ได้แต่ตั้งคำถามเบาๆในใจทุกที มีไหมที่ใจที่ยังเป็นเหมือนเดิมเธอจะยังคิดถึงกันไหมที่ยังเป็นเหมือนฉันบ้างไหมที่ไม่ว่าเริ่มต้นไปกับใครฉันไม่เข้าใจในใจมีแค่เธอ กลับมาที่จุดเดิมก็หัวใจไม่มีที่ไป ก็แม้พยายามสักเท่าไหรพื้นที่ความจำมีแต่เธอ Oh yeah หากฉันได้เจอเธออีกเพียงครั้งหนึ่ง จะไม่ปล่อยให้สองเราต้องเลิกรา รู้ไม่มีเธอแล้วไม่มีวันไหนที่ดีกว่า ทุกๆเช้าที่ตื่นมาเห็นแววตาของเธอ อยากรู้ ว่าเธอมีใครบ้างไหมตอนนี้ ได้แต่ตั้งคำถามเบาๆในใจทุกที มีไหมที่ใจที่ยังเป็นเหมือนเดิมถ้าเธอยังคิดถึงกันไหมที่ยังเป็นเห เหมือนฉันบ้างไหมที่ไม่ว่าเริ่มต้นไปกับใครฉันไม่เข้าใจในใจยังมีแค่เธอ กลับมาที่จุดเดิมก็หัวใจไม่มีที่ไป ก็แม้พยายามสักเท่าไหร่พื้นที่ความจำมีแต่เธอ สิ่งของของเธอยังวางเอาไว้ ปฏิทินที่เรานัดกันฉันยังไม่เคยลบไป ผ่านมากี่คนก็ไม่รักแค่เธอคนเดียวที่มันรักเฝ้ารอยมีโอกาสสุดท้ายจะเจอยังคิดถึงกันไหมจะยังเป็นเหมือนฉันบ้างไหมที่ไม่ว่าเริ่มต้นไปกับใครฉันไม่เข้าใจในใจมีแค่เธอ กลับมาที่จุดเดิมก็หัวใจไม่มีที่ไป ก็แม้พยายามสักเท่าไหร่แม้พยายามสักแค่ไหน ฉันทำได้แค่เข้าใจพื้นที่ความจำมันรักเธอ พื้นที่ความจำมีแต่เธอ Oh yeah พื้นที่ความจำมันรักเธอ
ที่อยากรู้นะคะว่าใน AF เนี่ยมีใครคบกันเป็นแฟนกันไหมอะ
ใน100 กว่าคนเนี่ยต้องมีสักคนหนึ่งใช่ไหมฮะว่าหลังจากประกวด AF เสร็จแล้ว เหมือนกับหายไปจากวงการบันเทิงเลย
คือพยายามจะรวบรวมให้ได้มากที่สุด
ให้ได้มากที่สุด
เพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกัน หรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราว